Apinews
ก็มากันแบบพร้อมเพรียงโดยไม่ได้นัดหมายเลยนะคะ เพราะคนเขาฮอตจริงๆนะคะ ขยับ ไอ จี อะไรนะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้นเลยนะคะ เขาเรียกว่าทุกคนต้องตาม lalisa คนนี้จริงๆค่ะ ก็น้องลิสของเราโพสต์ภาพล่าสุดนะ ที่บอกว่า โอ้โห lisa คนเท่นะคะ เขาก็ใส่หมวกเป็นเอสกิโมแบบนี้นะคะ ดูฟูนุ่มมากเลยต้อนรับนะ วันคริสต์มาสแบบนี้ใช่ไหม พอน้องโพสต์เสร็จค่ะ เท่านั้นล่ะค่ะ คลื่นวิทยุในอเมริกานะคะ ก็เอาไปโพสต์กันแบบนี้เลยนะคะ เหมือนเรากับนัดหมายกันนะ เออ นะคะ ก็โพสต์ภาพน้องแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทิ้งแคปชั่นค่ะ จากเนื้อร้องท่อนหนึ่งของเพลง Money ของน้องนั่นเองนะคะ แบบว่าชิคๆคูลๆเลยทีเดียวค่ะ นี่แหละนะคะ เป็นแรงกระเพื่อมที่ยังคงเกิดขึ้นในสหรัฐนะคะ ก็ต้องบอกว่ากระแสของเพลง lalisa และ Money เนี่ยยังแรงมากจริงๆค่ะ ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยสถานีวิทยุเนี่ยเขาก็ปลื้มนะคะ ก็เข้าไปอยู่ในชาร์ตเขา แล้วก็สร้างความตื่นเต้นสนุกสนานเนี่ยในช่วงส่งท้ายปลายปีแบบนี้ด้วยนะคะ คนก็โทรมาขอเพลงกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งต้องบอกว่ากระแสน้องโพสต์อะไร แล้วคลื่นวิทยุต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะในส่วนของออนไลน์เนาะ ก็รีบโพสต์บ้างนะคะ แชร์บ้างอะไรอย่างเงี้ย เกิดขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วหลังจากที่น้องปล่อยโซโล่ออกมานะคะ มันเหมือนอารมณ์ว่าแหมถ้าฉันไม่แชร์ ถ้าฉันไม่บอกต่อเนี่ย ฉันจะตกข่าวตกกระแสนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ภาพของ lisa เอ่ยนะคะ หรือว่าเนื้อเพลงต่างๆนานาเอ่ยเนี่ย ก็จะถูกโพสต์แบบนี้นะคะ รวมไปถึงตอนที่น้องปล่อยโซโล่ตอนแรกเนี่ยก็จะเห็นว่าคลื่นวิทยุอีกเพียบเลย พร้อมใจกันโพสต์โดยไม่ได้นัดหมายเหมือนกันนะคะ และต้องบอกเลยนะคะว่าเขายิ่งสนใจน้องเรานะคะ ช่วงที่น้องเดินทางไปโปรโมตตามสถานีนะ ตามเรดิโอต่างๆเนี่ย พอยิ่งได้คุยเนี่ยพูดเลยว่ายากค่ะ ยากที่จะขึ้นมาจากหลุมเลยนะคะ หลุมอะไรแอด หลุมรักนะคะ ตกหลุมรักน้องลิสกันเป็นละนาวเลยทีเดียวค่ะ จะเห็นว่าบางคนเนี่ยก็ก่อนไปเนี่ยก็อาจจะมีโพสต์โปรโมทนะว่าเออเดี๋ยวจะเจอกับ lisa งานนี้งานก็ดูเป็นทางการนะคะ แต่พอหลังจากน้องลิสกลับไปสิคะ โพสต์อีกทีเนี่ยเขาเรียกว่าดีเจแต่ละคนนะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานที่เรดิโอนั้นๆนะคะ ก็โพสต์เต็มไปด้วยความรักค่ะ inner ล้วนๆเลยนะคะ เพราะน้องเราเนี่ยเป็นมิตร พูดคุยร่าเริงแจ่มใส ขี้เล่นด้วยนะคะ แต่ก็เขาเรียกว่ามีสัมมาคารวะนะคะ ก็เลยไม่แปลกเลยค่ะ ที่หลายๆที่เนี่ยจะประทับใจน้องมากนะ และพอยิ่งเจอตัวจริงเข้าไปนะคะ เจอบาร์บี้ที่ยังมีชีวิตแถมแดนซ์เก่งขนาดนี้ จะไม่ให้หลงรักเนี่ยน่าจะไม่ไหวนะคะ ทุกคนเลยบอกว่าเอ lisa ตัวจริงเป็นแบบนี้นี่เองอะนะคะทำให้ไม่แปลกใจเลยค่ะที่ถึงแม้ตอนนี้เนี่ยน้องจะปล่อยเพลงนะออกมาหลายเดือนแล้วนะคะแต่กระแสในสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังแรงจริงๆล่ะค่ะก็ต้องบอกเลยว่า โดยเฉพาะช่วงเวลาแห่งความสุขนะก็อย่างที่แอดโป้เขาเคยทันไปบอกว่าแม้นอกจากเพลงของคุณป้ามารายแครีนะจะบุกนะช้าตลอดช่วงคริสต์มาสแล้วก็มีเพลงของน้องลิสนี่แหละค่ะที่ยืนเด่นเป็นตระหง่านนะคะในช่วงคริสต์มาสเพราะว่าช่วงเวลาแห่งความสุขค่ะทุกที่ทั่วโลก ก็ต้องการบทเพลงแห่งความสุขสนุกสนานไปรับใช้คนฟังนะคะทั่วโลกก็พร้อมใจกันเปิดค่ะแล้วก็หนึ่งในนั้นก็ต้องเป็นเพลง Money แล้วก็lalisaของน้องอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้เลยว่าเรดิโอต่างๆเนี่ยแหละค่ะทั่วโลกนะทำให้กระแสของ lisa เนี่ยยังคงอยู่อย่างต่อเนื่องแล้วก็ไปแบบยาวๆเลยซึ่งตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณแฟนเพลงทุกคนจริงๆนะคะที่ยังคงขอเพลงเข้าไปให้เปิดดังทั่วเลยขึ้นหน้าปัดวิทยุทั่วโลกนะคะโดยเฉพาะที่สหรัฐอเมริกาก็เต้นกันแหลกเลยทีเดียวนะคะกับเพลง Money ของน้องด้วยล่ะค่ะ ก็เลยจะบอกว่านี่เป็นความสุขนะที่บทเพลงของน้องยังคงอยู่แล้วก็เป็นกระแสได้เรื่อยๆนะจากกระแสจากสถานีวิทยุในต่างประเทศเนี่ยนะคะ เดี๋ยววันนี้ Apinews ไปก่อนนะคะใครมีเรื่องราวของน้องลิสอยากให้ทำอะไรอีกก็เมาเมาเมนเมนกันมาหน่อยนะคะวันนี้กิ๊บไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ
Apinews.